อ่านี่คือฟังก์ชันการใช้งานนะครับของ ขาอนาล็อกของบอร์ด Arduino Uno นะครับ อ่าวันนี้ก็จะได้มาพูดถึงของค่า แล้วก็คำสั่งที่เราจะใช้กันนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะใช้นะครับก็คือฟังก์ชันที่เรียกว่า analog write นะครับ ซึ่งใช้สำหรับเขียนนะครับระดับสัญญาณขา output แบบ Pulse Width Mod นะครับหรือว่า PWM นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นค่าสัดส่วนของอช่วงบวกแล้วก็ช่วงของอค่าศูนย์โวลต์นะครับ หรือที่เราเรียกว่าค่า duty cycle นั่นเองนะครับ ซึ่งมันสามารถปรับค่าได้แล้วก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับการควบคุมความเร็วมอเตอร์นะครับ หรือว่าปรับแสงสว่างของหลอดไฟนะครับ ปรับความร้อนของตัวทำความร้อนแล้วก็อื่นๆที่เราจะประยุกต์ใช้งานได้ ซึ่งฟังก์ชันนี้มีรูปแบบการเขียนอย่างนี้นะครับ ก็คือจะใช้คำว่า analog write นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็กำหนดขา ที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็ใส่ค่าตัวเลขของค่า duty cycle เข้าไปนะครับ ซึ่งในฟังก์ชัน analog write เนี่ยนะครับ มันก็จะมีกลุ่มขาที่เราจะใช้ในการ เลือกใช้งานได้ตั้งแต่ถ้าเป็นบอร์ดของ Mega สองห้าหกศูนย์ ก็ตั้งแต่ขา สอง นะครับ ถึงขา สิบสาม เลยทีเดียวนะฮะที่เขากำหนดไว้เนี่ยที่เป็น pulse width mod นะครับ ส่วนถ้าเป็นบอร์ด Uno นะครับ ก็จะมีตั้งแต่นะครับ อ่านี่ฮะ pulse width mod นะครับ จะมีลักษณะเป็นลูกน้ำนะฮะก็จะมีขา สาม นะครับ ขา ห้า ขา หก ขา เก้า ขา สิบ แล้วก็ขาเบอร์ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งในการ หาค่าสัดส่วนของช่วงบวกกับค่าศูนย์นั้นนะครับ ที่เราเรียกว่าค่า duty cycle นะครับ ใน ค่าของขานี้มันก็จะมีช่วงอยู่ที่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ โดยเลขศูนย์ก็จะเป็นสัดส่วนที่มีช่วงเป็นบวกนะครับแล้วก็ เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ สองร้อยห้า ก็จะมีช่วงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็สามารถมาหาค่าเฉลี่ยได้นะครับ ถ้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีค่าแรงดันเฉลี่ยออกไปตามขานี้อยู่ที่ ศูนย์ โวลต์นะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะออกไปที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า duty cycle จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า โวลต์ แล้วถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้า โวลต์เต็มๆไปเลยนะครับ ซึ่งนะครับค่าเฉลี่ยของค่า pulse width mod มีสูตรที่จะใช้ในการคำนวณนะครับ โดยข้อมูลนี้เอามาจากเอกสารของท่านอาจารย์ศิวกรธนาพงศธรนะครับ อ่านี่คือตารางนะครับ ตารางความถี่ว่า บอร์ดแต่ละรุ่นนะครับ ของ Arduino เนี่ยใช้ความถี่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น Uno ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้าเป็นขา ห้า และขา หก จะอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นะฮะ เดี๋ยวตารางนี้นะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้นะครับในช่วงท้ายคลิปให้เผื่อว่าใครจะ แคปไว้ดูนะครับ หวังว่าผมคงจะไม่ลืมนะครับ <laughs> นะครับ นี่คือตารางค่าสัดส่วนความถี่นะครับสำหรับการใช้งานขา pulse width mod นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้คำสั่ง pin mode ก่อนนะครับ เราสามารถเขียนเป็น analog write ได้เลยนะครับ ซึ่งค่าตัวเลขที่เราจะเอามาใช้ในการใส่เข้าไปเพื่อที่จะกำหนดค่า duty cycle นั้นมันมีสูตรคำนวณอย่างนี้นะฮะ ก็คือเราเอาค่านะครับ pulse width mod เนี่ยนะครับว่าเราต้องการเท่าไหร่ก็ใส่ค่าเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการครับเช่นต้องการ หกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เอาหกสิบ หารด้วยร้อยคูณด้วย สองร้อยห้าสิบห้า เราก็จะได้ค่าออกมานะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ เราบอกว่าให้กำหนดที่ขา สาม ของบอร์ดเมกาห้าหกศูนย์เนี่ยนะครับ อาจะใส่เลขเท่าไหร่เข้าไปนะครับ ถึงจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เอา หกสิบ มาแทนค่าเข้าไปนะครับ หารร้อยคูณ ยี่สิบห้า ก็จะได้ค่าออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็นำค่าเนี้ยนะครับไปใส่ได้เลยนะฮะ ก็อันนี้ก็คือประกาศขานะครับที่จะใช้แล้วก็ค่า duty cycle นะครับใส่เข้าไปนะครับ เมื่อกำหนดค่าแรงดันนะครับออกมาได้แล้วนะครับ ก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ใช้ในการคำนวณหาค่าแรงดันออกนะครับ สูตรนี้ก็คือนะครับนำค่า pulse width mod ที่ได้นะครับ มาหาร สองห้า แล้วก็คูณด้วย ห้า โวลต์นะครับ ก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับมาแทนค่าตรงนี้นะครับ หาร ยี่สิบห้าคูณห้า ก็จะได้ค่าแรงดันออกมาที่ประมาณ สาม โวลต์นะครับ สำหรับบอร์ดขนาดที่เป็นบอร์ดแบบ สามสิบสอง บิตนะครับ เช่นพวกบอร์ด ดี ยู อี นะครับ บอร์ด อี เอส พี แปดสองหก อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ มันจะใช้แรงดันไฟอยู่ที่ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ซึ่งก็จะมีสูตรคำนวณนะฮะ แรงดันขาออกเท่ากับเลข pulse width mod หารด้วย สองห้า นะครับ คูณด้วย สามจุดสาม นะครับ อย่างอันนี้นะครับก็เอา หนึ่งห้าสาม นะครับ มาหาร สองห้า คูณ สามจุดสาม โวลต์ ก็จะได้ค่า หนึ่งจุดเก้าแปด โวลต์ออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบนะครับในใบงานดูนะครับ ใบงานที่ ห้าจุดสาม นะไปดูใบงานที่ ห้าจุดสาม ใบงานที่ ห้าจุดสาม นะครับ เดี๋ยวเปิดใบงานแป๊บหนึ่งนะครับ ใบงานที่ ห้าจุดสาม ใบงานโอเคนะครับ เจอแล้วนะครับ ลืมเปิดไว้อ่านะครับในใบงานที่ ห้าจุดสาม นะครับ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง เราทดสอบไป ในใบงานที่แล้วแล้วนะครับ ในส่วนของใบงานที่ ห้าจุดสาม จะเป็นการทดสอบค่าแรงดันนะครับ ว่า ขาที่เรากำหนดให้แรงดันออกนั้นนะ เป็นไป จะมีค่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ทดลองไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาทำอันนี้ให้ดูนะฮะในคลิปถัดไปนะครับ ว่างานที่มอบหมาย ที่เด็กๆไปทำกันเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าใบงานที่ ห้าจุดสาม นะครับ อันนี้เรื่องของขา pulse width mod โดยคำสั่ง analog write นะครับ นี่คือโปรแกรมนะครับ เขียนแค่นี้เองนะครับ บรรทัดเดียวนะครับ ไม่ต้องไปประกาศ pin มง pin mode อะไรนะครับ อ่าเราก็จัดการนะครับ เพื่อความรวดเร็วก็จะ Copy ไปเลยนะครับคัดลอกนะครับ อ่า คัดลอกนะครับ แล้วก็จะไปวาดวงจรนะครับ ซึ่งเราจะไปวาดวงจรใน Tinkercad นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะฮะ ใน Tinkercad เขาก็จะมีตัวมิเตอร์ให้เราใช้ด้วยนะครับ เปิดออกมานะครับ Tinkercad อ่า นี่นะครับ สำหรับ Tinkercad เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะล็อกอินนะครับ อ่าเป็นแบบบัญชี Google ได้เลยนะครับ อ่า นี่ผมเปิดมานี่เขาเข้าให้เลยนะครับ อ่า ก็จะไปที่นะครับ อ่า New Design เลยนะครับ Circuit นะครับ อ่า มาเสร็จปุ๊บก็เอาบอร์ด Arduino มาเลยนะครับ อ่า ซึ่งขาที่เราจะใช้นั้นก็คือขาเบอร์สามนะครับ อ่า แล้วก็ไปเอามัลติมิเตอร์มานะครับ อ่า นี่คือมัลติมิเตอร์นะครับ แล้วก็ไป ดูโค้ดนะครับ เราจะเลือกโค้ดเป็นแบบ text อย่างเดียวนะครับ continue ไป นะครับ ก็ เอาโค้ดเมื่อกี้นะครับ มาวางลงทับไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะใช้นะครับขาเก้านะครับ ขาเก้าคือขานี้นะครับ แล้วก็นะครับเอา สายไฟนะครับไปวัดเลยนะครับ นี่ก็มาวัดที่ ground นะครับ อ่า นะครับ ดูโค้ดนะครับ นี่คือโค้ดนะครับ Analog Write ขา เก้า หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง ห้า สาม เราไปดูกันว่าจะได้แรงดันออกมาเท่าไหร่นะครับ ที่ขา Analog นะครับ ที่ขา pulse width mod นะครับ ที่ขา pulse width mod อ่ะ นี่นะครับ ตอนนี้มาที่นะครับ นี่ครับ แรงดันที่ออกมานะครับ อยู่ที่ สอง สาม โวลต์